ขบวนดีเซลรางนะครับด่วนพิเศษ ที่ สี่สิบสาม นะครับต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังมุ่งหน้า มาที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งครับมุ่งหน้าลงใต้นะครับ เดี๋ยวจะผ่านบริเวณเครื่องกั้นนะครับของ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ทางด้านใต้นะครับ ครับดีเซลรางนะครับก็ เครื่องยนต์นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ต่อคันนะครับ วันนี้มาสามคันก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้านะครับ นี่นะครับกำลังที่จะผ่าน บริเวณตัดทางรถไฟ ทางด้านใต้ของ สถานีบ้านโป่งเพื่อมุ่งหน้าสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ